Chippo193 ตอนเชฟกระทะทองแดง EP 2 ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ความเดิมจากตอนที่แล้ว ขาวได้รับเชิญให้ไปเข้าร่วมการแข่งขันเชฟกระทะทองแดง ที่เกาะมาดากัสการ์โดยมีกฎการแข่งอยู่ว่า ให้พาผู้ช่วยไปได้2คน ซึ่งขาวเลือกจ๋ากับครูดาวเรือง และด้วยเหตุนี้เองทำให้ชาวแก๊งไม่พอใจอย่างมากจนต้องนั่งเรือตามไปที่เกาะมาดากัสการ์
ขาวทำไมเธอไม่ชวนคนในแก๊งไปอ่ะ งานแข่งขันจะพังเอาเด็เธอก็รู้ว่าพวกนี้มันกาวขนาดไหน แล้วทำไมถึงเลือกเราอ่ะ เห็นเขาว่าเกาะมาดากัสการ์สัตว์ประหลาดเยอะ เราจำเป็นต้องใช้ความแข็งแกร่งของเธอ ประโยชน์กูมีแค่นี้เองเหรอ เธอทำกับข้าวได้ด้วยไง และดาวเรืองล่ะคะ ดาวเรืองต้องเป็นล่ามเพราะเธอเป็นคนฉลาดน่าจะเข้าใจภาษาได้ แต่ต้องเรียนรู้อีกนิดหน่อยนะ นั่นแหละถึงได้มาล่วงหน้าไง
ในที่สุดชาวแก๊งก็ได้นั่งเรือตามมาถึงเกาะมาดากัสการ์โดยใช้เวลาทั้งหมด 20 วัน ในขณะที่เครื่องบินวันเดียวก็ถึง
โอ้โห ทำไมนานจังวะ กูนึกว่าจะอดตายกันบนเรือซะละ
กูก็ไม่นึกว่ามันจะใช้เวลานานขนาดนี้ กลายเป็นว่าเหลืออีกไม่กี่วันเขาจะจัดงานแข่งขันกันแล้วดิ
กูคิดถึงเมีย ป่านนี้จะเป็นไงมั่งก็ไม่รู้
จริงๆแล้วเมียกล้ามสบายดี
นั่นสิครูดาวเรืองจะเป็นไงมั่งนะ มาถึงก่อนเราตั้งเกือบ20 วัน
พวกมึงไม่ต้องคิดมาก กูคิดว่าจ๋ากับดาวเรืองอะปลอดภัยดี ไอ้ที่อันตรายน่ะคืออาหารได้ขาว เออ ก็จริงของไอ้จอร์ด
เกาะนี้อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ เหมือนจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ ก็ใช่ดิ เกาะมาดากัสการ์ขึ้นชื่อเรื่องต้นไม้ต้นใหญ่
แต่กูเคยดูในการ์ตูนเห็นว่ามีสัตว์ประหลาดเยอะ
นั่นมันการ์ตูน
นี่ก็การ์ตูน
เฮ้ยไม่เหมือนกัน อันนั้นการ์ตูนปกติ ส่วนของเราอะการ์ตูนกาว แล้วการ์ตูนกาวนี่มันหมายความว่าไงหรอ ดูแล้วงง เหมือนโดมกาว
ปกป้องรีบลงไปได้แล้วกูเบื่อเรือ
อุ้ยแม่ร่วง
อ้าว ไอ้โกรนมึงฆ่าน้องกูเหรอ
หนูยังไม่ตายพี่ น้ำตรงนี้มันตื้น ไปเราขึ้นไปบนเกาะกัน กูคิดถึงครู เอ้ย กูหิวแล้วเนี่ย
กูได้ยินนะ กูก็ได้ยิน
หนูด้วย
แต่กูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
ไอ้โกรนมึงคือเพื่อนแท้
มึงใช้หลักการอะไรในการตัดสินว่าใครเป็นเพื่อนแท้เนี่ย
กูไม่บอก
โยงมึงรู้ทางปะเนี่ย
จะรู้ได้ไงกูเพิ่งเคยมา
แถวนี้ไม่มีป้ายบอกทางเลย เราขึ้นผิดฝั่งเปล่าวะ
ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าเรานั่งเรือมั่วมาเรื่อยๆ รู้แต่ว่าเกาะมันอยู่ทางนี้ก็ตรงมาทางนี้เลย
ก็หาเจ้าถิ่นแถวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยถามทางเขาเอา เจ้าถิ่นหน้าตาเป็นไงวะ คนบนเกาะมาดากัสการ์เนี่ย เออ เดี๋ยวเจอก็รู้เองแหละ
ถ้าเจอเจ้าถิ่นแล้วไงต่อ มีใครพูดภาษาที่นี่ได้มั่ง กูพลาดได้ไงเนี่ย ทำไมกูไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย
อ้าวไอโยงกูก็นึกว่ามึงพูดได้ถึงได้ชวนมาเนี่ย
กูสอนวิชาคณิตไม่ได้สอนภาษาเหมือนครูดาวเรือง
ไอ้กล้ามมึงพูดเป็นไหม สงสัยต้องใช้ภาษามือแล้ว มึงใช้ภาษามือเป็นเหรอ เฮ้อไม่เป็นอะเฮือ
เฮ้ยจอร์จทำไมมึงดูไม่ตกใจเลยโปกโปกด้วย
จะตกใจทำไม มึงลืมความสามารถพิเศษของกูไปแล้วเหรอ
ความสามารถอะไรวะ
เออใช่ มีแต่กูที่รู้นี่หว่า
มันคืออะไรโกรนไหนเหล่ามาสิ
ไอ้จอร์จไม่มีวาจาสิทธิ์พูดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยจริงเหรอวะความสามารถขนาดนี้ทำไมกูไม่เคยรู้เลย
กูก็เพิ่งรู้
จอร์จนั้นมีวาจาสิทธิ์สำหรับคนที่เพิ่งรู้ให้ย้อนกลับไปดูตอนจอร์จพูดไม่รู้เรื่องได้ครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วทำไมที่ผ่านมาไม่เห็นใช้เลย
กูสามารถใช้ได้แค่วันละครั้ง
แล้วงี้เคยเผลอพูดอะไรที่มันอันตรายออกมาป่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าการจะใช้วาจาสิทธิ์พูดแบบธรรมดาไม่ได้แล้วต้องพูดยังไงการจะใช้วาจาสิทธิ์ต้องกลั้นหายใจแล้วพูดถ้าพูดแบบปกติจะไม่เป็นอะไร
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
งี้พูดว่าให้ขาวได้ที่สองเลยก็ได้ดิไม่ได้ผลกระทบมันเยอะมันอาจจะกลายเป็นที่สองในการวิ่งแข่งก็ได้หรือไม่ก็เป็นที่สองในการแข่งอาหารแต่ไม่ได้ของรางวัล
มึงก็พูดรายละเอียดให้มันครบดิ
ไอ้บ้ากลั้นหายใจพูดกูพูดได้แต่ประโยคสั้นๆเออก็ดีแล้วล่ะสมดุลดีไหนมึงมีไอเดียจะพูดอะไรจะทำให้เราสื่อสารกับทุกคนบนเกาะได้
เอ้ยงั้นโอเคเลยจัดไป
เดี๋ยวนะกูต้องหายใจเข้าลึกๆก่อน <gasps> กูสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตบนเกาะได้
ดูเหมือนมึงทรมานอะ
เออเกือบตายเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะกูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะกูบอกว่ากูสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตบนเกาะได้แล้วสื่อสารได้ยังน่าจะได้แล้วหาสิ่งมีชีวิตบนเกาะมาดินั่นไงตรงนั้นกูเห็นมันจ้องนานแล้ว ตัวอะไรอ่ะ
นี่ใช่ปะสัตว์ประหลาดที่มึงเคยเห็นในการ์ตูน
ไอตัวนี้มันประหลาดกว่าจอร์จจัดไปมันจะกินกูก่อนไหมเนี่ย
หนูว่าปลอดภัยนะถ้ากินมันกระโดดมานานแล้ว
เออก็ได้วะ สู้ๆจอร์จพวกกูเป็นกำลังใจให้กูว่าท่าพวกมึงเหมือนเตรียมวิ่งนะ
ไม่ต้องสนใจพูดเลย
แต่กูสนใจ
เออพูดไปเหอะ
เฮ้ย อัปปะราดึงดึงปะตะเหนียวปะเหนียวมาดากัสการ์ดุ มึงพูดว่าอะไรอ่ะกูถามว่าเนี่ยใช่เกาะมาดากัสการ์ไหม
ภาษาโคตรกาวเลย
มาดากัสการ์ตะลุงตุง
มันว่าไง
ใช่เนี่ยเกาะมาดากัสการ์เฮ้ย work ว่ะมึงคุยเลยพวกกูไม่กลัวแล้วอัตโกผงดงแกปูดึงดึดจะโรยจอยหมักแอบแออ้วนตะลุกตุ๊บป่องเฮ้ยได้เรื่อง
เหล่ามาสิ
การแข่งขันเชฟกระทะทองแดงจะเริ่มกันพรุ่งนี้สถานที่อยู่กลางเมืองมาดากัสการ์
โอ้สุดยอด
มีสุดยอดกว่านั้นอีกเหล่ามาสิสัตว์พวกนี้จะพาเราไปงานโอ้โหเป็นพระคุณอย่างมากแต่มีเงื่อนไขเฮ้ยเงื่อนไขอะไรก็เอาทั้งนั้นแหละถ้ามันไปได้เร็วขึ้นน่ะมึงพูดเองนะโกรนมันบอกว่ามันอยากกินมึง
ไอ้โกรธมึงมีประโยชน์แล้ว
ไอโยงมึงไม่รักกูเหรอ
ไม่หนูไม่ยอม
ปกปก
คนเดียวที่จะกินพี่โกรธได้คือหนูเท่านั้น
กูตัดสินใจแล้วว่าไงเพื่อนกูยอมให้สัตว์ประหลาดกิน
พี่โกรธนิสัยไม่ดี
เฮ้ยวิ่งเร็วมากเลยมันคือตัวอะไรนะบนเกาะนี้เขาเรียกว่าไททันแมวโหไททันแมวสมชื่อแต่มีไม่กี่ตัวหรอกบนเกาะนี้นี่พวกเราโชคดีมากเลยนะที่ได้เจอกูจะต้องโดนกินนี่โชคดีเหรอ
ไม่ต้องห่วงพี่โกรธหนูจะปกป้องพี่เอง
อ๋อเหรอดีใจจังเดี๋ยวนะทำไมมึงมานั่งข้างหลังกูเนี่ย
สถานการณ์บังคับ
ตอนนี้กูเหมือนแซนด์วิชเลยไม่ต้องบ่นกูก็ไม่อยากให้มึงมานั่งข้างหลังเหมือนกันแหละโย่งกล้ามาสลับที่กันไหม
ไม่เอาพวกกูตัวใหญ่มึงสามคนนั่งด้วยกันแหละเหมาะแล้ว
แต่กูรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยยังไงหนูก็ล็อกไว้แน่เลยเนี่ย
แอปโปโปเอาขาออก เออมึงเอาไว้ที่เดิมเหอะ
เรื่องมากเนาะพี่นี่
จอร์จขยับไปข้างหน้าเฮ้ยไม่ได้แล้วงั้นโปโปขยับออกไป
หนูก็ร่วงสิ
อดทนไว้โกรนเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ชีวิตนี้กูเคยมีความสุขมั้งไหมเนี่ย
ก็ตอนนี้ไง
มึงคนเดียวเปล่า กูนั่งกรรมฐานดีกว่า
น่ารักจุง
กูเริ่มเห็นใจโกรธแล้ว
และแล้วก็ถึงวันแข่งรอบแรก เพื่อให้เข้าใจง่าย เราจะแปลภาษามาดากัสการ์ให้เป็นภาษาไทย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งเชฟกระทะทองแดง ผมเชฟหนวดขาวเป็นทั้งพิธีกรและก็กรรมการในวันนี้ ส่วนสุภาพสตรีที่อยู่ข้างๆนั่นก็คือ เธอก็คือ มึงจะพูดไม่พูดเนี่ย อ้าวถึงคิวฉันแล้วเหรอ เออมัวแต่ทำอะไรอยู่เนี่ย มองหนุ่มๆ สวัสดีทุกท่าน ฉันเชฟนุ้ย เป็นพิธีกรและก็กรรมการเช่นกัน สำหรับรางวัลผู้ชนะเลิศที่1ที่2ที่3คงรับทราบกันแล้ว รางวัลมีอะไรบ้างครับเชฟนุ้ย ค่ะ รางวัลที่1ได้หมวกกันน็อก รางวัลที่2ได้บ้านพร้อมที่ดิน เครื่องบิน1ลำและรถถัง1คัน แล้วรางวัลที่3นะครับ ได้สบู่1ก้อน ได้สบู่เหมือนงานจับสลากกาชาดเลยว่ะ ถึงจะได้สบู่แต่มันก็ไม่ใช่สบู่ธรรมดานะครับ เป็นสบู่ยี่ห้อพระบิดา ขาว อะไรล่ะจ๊ะ ไม่ว่ายังไงมึงห้ามได้ที่3เด็ดขาด แต่เนื่องจากมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันเยอะมากกว่าที่คิด เราจึงคิดบททดสอบพิเศษขึ้นมา นั่นก็คือทำอาหารอะไรก็ได้ที่คุณมั่นใจที่สุดให้คู่แข่งกิน แล้วตัดสินยังไงเหรอ ถ้าคู่แข่งยอมรับว่าของคุณอร่อยกว่า คุณก็ชนะ คู่แข่งก็ตกรอบ เฮ้ยงี้ก็แย่ดีวะ แล้วคู่แข่งที่ไหนจะยอมรับว่าอาหารคนอื่นอร่อยกว่า นั่นเดี๋ยวงงเลย กฎบ้าบออะไรวะเนี่ย และนี่แหละคือความยากของมัน ถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้ก็ถอนตัวออกไปซะตอนนี้ แล้วต้องทำให้คู่แข่งกี่คนกินนะครับ ได้ไม่จำกัดค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือ10ทีมสุดท้าย
มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าคู่แข่งกินอาหารของขาวจะเกิดอะไรขึ้น
ก็อร่อยไง รับรองได้เลยว่าจำนวนคู่แข่งจะลดลงอย่างมาก
ตัดภาพมาที่เป็ดกับทรัมป์ซึ่งกล้ามกับจอร์จได้จ้างให้สงบมาดูแลเด็กทั้งสองคนในระหว่างที่พวกเขาไปเกาะมาดากัสการ์
เฮ้ยเป็ด นั่นตัวอะไรอ่ะ นั่นเดลุงก็ว่าจะถามหลายวันแล้ว เพื่อเราเองแนะนำตัวหน่อย ผมชื่อจอมปีศาจพิฆาตจักรวาลเป็นผี
รู้หรือไม่ถ้ามีเสียงเอะอะโวยวายกับเสียงรถแปลว่าทำคลิปตอนกลางวัน แต่ถ้ามีเสียงจิ้งหรีดแปลว่าทำคลิปตอนกลางคืน บ้านอยู่ในป่า